วันนี้มีใครป่วยกันบ้างไหมคะ โดยเฉพาะเด็กๆที่บ้าน อาการสำคัญก็คือไข้เจ็บคอ มีผื่นขึ้นตามตัว ระวังนะคะ อันนั้นไม่ใช่โรคธรรมดาอาจจะเป็นไข้ดำแดงก็ได้ค่ะ ซึ่งก็ถือว่ามีอาการสำคัญทั้งหมด 3 อย่างดังต่อไปนี้ 1. ไข้เจ็บคอ เด็กๆก็จะมีไข้สูงเนาะ แล้วก็เจ็บคอ ทอนซิลบวมแดงได้ 2. มีอาการผื่นขึ้นตามลำตัว ผิวเนี่ยสากเหมือนกระดาษทราย ลองลูบคลำดูได้นะคะ 3. มีลิ้นเป็นสีสตรอเบอรี่ ลักษณะก็คือลิ้นจะเป็นสีขรุขระค่ะ เป็นสีแดง ถ้าเกิดว่าเด็กๆคนไหนมีอาการ 3 อย่างดังนี้นะคะ ก็ควรจะรีบพามาพบแพทย์นะคะ ซึ่งอาการสำคัญของทั้ง 3 อย่างนี้เนี่ย บางทีมันก็นำไปสู่การวินิจฉัยโรคไข้ดำแดงได้ และเราก็มีวิธีการป้องกันตัวได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยโรคไข้ดำแดงจะติดต่อผ่านด้วยการสัมผัสพวกสารคัดหลั่งน้ำลาย หรือว่าการใช้สิ่งของร่วมกันกับผู้ป่วยค่ะ ซึ่งวิธีการป้องกันเนี่ยก็ง่ายๆเลยไม่ยาก 1 ก็คือเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่นเนาะ 2 ก็คือเราต้องเว้นระยะห่างกับคนที่มีการเป็นผู้ป่วยในระยะนี้ค่ะ 3 อย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็กินอาหารให้ครบ 5 หมู่ค่ะ อย่าลืมบอกต่อความรู้ดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรักนะคะ